ก็ที่หลักของเราไง
นะทีหลักใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนะ
เอา เอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อน
กราฟิกแปลกๆดีแฮะ
อ่ะเลือกยาเลือกเลือกจานเลยใช่ไหม
แต่
กด
เลือกแล้ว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 
กด
อ่ะ
ใครกดกู
คุณ คุณดึงคันโยกสิ
ไม่แค่อยากรู้ไอ้นี่คืออะไรมันมีให้กด E ก็เลยกด กด
ไอ้ไอ้คนบอกให้กดอ่ะดึงคันโยกสิ
<laughs>
ผมก็กดเลือกที่
ปกติไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟ
เอาลงมาพี่ ตรงนี้พี่
เอ่อคลิกขวาคลิกขวาจะเป็นสแกน เออ
อ่า
สแกน ถ้ามันขึ้นสีฟ้านั่นคือตำแหน่งที่เราต้องไป ถ้าขึ้นสีเขียวนั่นคือของที่เราต้องเก็บ แต่ถ้าขึ้นสีแดงพี่ต้องวิ่งหนีทัน
ใช่แต่
ไม่ถ้าขึ้นสีแดงก็ตัวใครตัวมัน
อ่า
<laughs> ถ้าขึ้นสีแดงคือตัวใครตัวมัน
ข้างในมีอะไรปะ
ตามคุณแบร์ไปดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคต้องเปิดไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่มีตรงนี้ตันตรงนี้ตันแล้วตรงนี้ตันแล้ว
ไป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 
ให้คุณคริสถือของหน่อยถือกล่อง
เพื่อนมันเออไป
ได้ได้ได้เอ อ๋อมันมันมีสี่ช่องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ถ้าเป็นแผ่นอะไรที่เป็นของเล็กอะไรหน้าตาอย่างเงี้ย เราก็จะ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวกด F อ่ากด G วางอ่ะ
ดีอ่ะโอเค
ถ้าของเล็กอย่างนี้ก็จะเก็บประมาณหนึ่งช่อง แต่ถ้าเป็นฟันเฟืองขนาดใหญ่อย่างคุณแบร์เงี้ย ก็
สองช่อง
สอง มันมันก็จะเต็มช่องเลย อ่า เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ โอ้ไปทางนี้ไปทางนี้ คุณคริสทางนี้เออเหรอมาทางนี้
ไปทางนี้
การสั่งของอะมันจะมีราคาที่ไม่เหมือนกัน
ก็ต้องเลือกดูบางทีมันจะมีช่วงเซลล์
ใช่ ช่วง flash sale อะไรเงี้ยเออมัน
เออ
มันจะมาขายดีอย่างนั้นแหละนั่น
อย่าบอกนะ
ใครโดนทับอะ
<laughs> คุย
โดนทับ
ทำไปทำไมทำไปทำเพื่ออะไร
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
แล้วแล้วการระวังอย่างหนึ่งคือ ถ้าแกล็บมาอย่าให้มันเหยียบทับใส่ ใครจะไปรู้มันจะอยู่บนหัวผมเลยเนี่ย
ก็มันอยู่บนหัวไงนี่ก็เลยลงไปข้างบนนี่ไง อ่ะมามามาตามมาตามมา
เปิดกดเปิดไฟฉายยังจับใส่
กดคลิกซ้าย
กด คลิกซ้ายพี่คลิกซ้าย
โอเค
แล้วก็ถือของอย่าง
มือเราสั่นมือเราสั่นไม่หยุดเลยแล้วไฟฉายก็สั่นไปด้วยโอ้ชิบหายอ่ะ
<laughs>
อะไรได้กดโยนของก่อนได้ไหมเนี่ยสมมติอะโยนอ่ะ โอเคหายสั่นละโอเค เออว่าแต่สมาชิกผู้ลงเราของเรานี่จะเป็นยังไงเหรอ
อ่า เป็นวิญญาณเกาะเบาะคุณ
โอเค
<laughs> อ่า
อะไรเงี้ยเหรอ
เอ่อมีของ
เราเราสลับเราสลับเป็นไฟฉายไม่ได้นะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกานะ
อย่าได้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 อยู่ข้างหลังหน่อยอยู่ข้างหลังหน่อยอยู่ข้างหลังหน่อย
เอ๊ะ โดนเจาะโดนเกาะตี
ตีเขาตีตีตี
ตี
ตีตีพี่พี่ทิ้งทิ้ง
ตีหยิบไปตีหยิบไปตีกดตีโอ้
หยิบไปตีพี่หยิบไปตี จีจีวางของกันจีวางของกันจีวางของกัน
อยู่ไหนอะ
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
เออ เออ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างล่าง
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
คุณแม่กระโดด
ไม่เห็น
อยู่ไหน
ไปมาคุณแม่คุณแม่กระโดดไปมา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 
อยู่ไหนแล้ว มาเรามา เราจะช่วยไงอะช่วยได้ไหม
กระโดดไปมา
ตี
ช่วยได้ช่วยได้คุณ
ตี สวยครับ
คุณแม่
เออ อ้าว
เรียบร้อยเจ๊
ยังไงอะช่วยด้วย
คลิก อันตรายแล้วทุ่มหนึ่ง
ทำไมวะ โอ โอเค
มันมีหมาตาบอดอยู่
อ๋อหมาหมาใช่
ซ้าย
<chuckles> เป็นเด็กใหม่แล้วลำบากจังเลย
อ่าเดินไปเรื่อยๆพี่เดินไปเรื่อยๆนิ่ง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 
เฮ้ย กดผิด กดผิด
หนอนหนอนหนอนวิ่ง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 
เออเดินค่อยเดิน วิ่ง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 อันเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย ไม่ใช่หมาไอเสียงนี้มันไม่ใช่หมา
แบ่งต่อที่
ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย
อ่าเอาล่ะ
เรียบร้อย
ไม่นะ
ไม่เป็นไรนะเด็กใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาโดนไล่ออกด้วยกันนะ
<laughs>
อ่าพี่ชายพอดีพวกเราหาของได้มาค่อนข้างอ่าเยอะใช่เยอะซึ่งอ่าช่วยรับของพวกเราด้วยพอดีผมรีบหน่อยนะเนี่ยพี่รับของได้เลย
โอ้โฮ <laughs>
<laughs>
ยำไปแล้วหนึ่งรับกูไปด้วยเลยแล้วกันนะ
คุย คุณแม่คุณแม่คุยกับเขาด้วยคุยกับเขาด้วย
ไม่คุยแล้วรับกูไปเลยเดี๋ยวเร็ว
เอากูไม่ด้วย
เปิด เปิด ถ้าเขา เขาน่าจะอิ่มแล้วนะ
มันจะว่าง
<laughs> เอาหนูออกไปจากที่นี่ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
ถ้าถ้าถ้าพี่ยังไม่อยากยังไม่อยากฆ่าตัวตายก็หันหลังพี่เห็นยานไหม
หลังขึ้นยาน
ขึ้นไปที่ยาน
อา
แล้วสับสับคันโยก
อา ของอะไรนะได้
กับกับกับยาอ่ากับยานแล้วดึงคันโยกเลย
ใช่
แล้วก็จะโดนเสด็จอปาหิใช่ไหม?
yes
เดี๋ยว
แล้วเราก็จะโดนไล่ออก
รับ รับโทษแต่โดยดีดีกว่า
โอ้พวกเรา
เอ
ชูชีพกลับมาแล้ว
อ
ฝ่าย
ตัวนี้เมื่อกี้เอานี่ไปขายเหรอเพราะ
อะไรอะ
เนี่ย
เนี่ย นี่คือ
ฮะ
อะไร
ขายได้บาทหนึ่ง
มันเอาไว้เถอะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรเอาไปขายจังหวัดเพื่ออะไร
อะไรนะ มันคืออะไรนะ?
บอกสักทีนี่คุณแม่บอกสักทีนี่
มันคือ มันคืออะไรอะ อันเมื่อกี้มันคืออะไร?
มันคือโพสต์ผิด
อ๋อ
เขาก็ทำรถอีก
เอากระดาษโพสต์อิทไปขายเพื่อเพื่ออะไรวะ
มีทางอยู่
ไม่ไม่มีแล้วจริงๆไม่มี
หรือเปล่า
เสียงอะไรอะ
ตรงนั้นตรงนั้นก็ตัดแล้วไม่ไม่ไม่ถือผมถือของผมถือของ
อ๋อ
ไม่มีของเหรอ
เสียงเหมือนพวงกุญแจเลย
เอ้ยเดี๋ยวมีเว้ย
มี
ก็นึกว่ามันคือหิวถูเดี๋ยวนะให้คุณคริสมาก่อนคุณคริสมานี่อะไรนะ
ตุยไปแล้วไง
ตุ๊
เอาเรียบร้อย
มัน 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 มันมี มันมีช่องอะ มันมีร่องอะ แล้ว แล้วเราไม่เห็นอะ
ลองสักลองหนึ่งเนี่ยแหละ
ลองนี้เนี่ยแหละตามันพระรามัว
อ่าเดี๋ยว
ไป
อ๋ออ๋อ
เอ๊ะเพราะข้างใต้นี้มีบันไดอีกอะ
ฮะจริงดิ
จริง
What ไม่เคยเจออย่างนี้เลย แต่เราจะกลับก่อนไหมเพราะว่าของแค่นี้ก็เยอะพอแล้ว
กลับกันดีกว่ากลับกันดีกว่า
เออกลับก่อนกลับก่อน
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
<chuckles>
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ น่าจะพอผมพอจำทางได้อยู่ อ่า ย่อ
ใยแมงมุม
ย่อย่อ
นะ
ย่อ
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ ชัดเจน
โอ้โห ใหญ่
ก็ มึงอยู่ไหน
เราต้องเดินเราต้องเดินผ่านแมงมุมมา เพราะทางไปต่อมันอยู่ตรงเอ้ยเดี๋ยวเออแม่งก็ไม่ได้อีก อ่ะขอลองนะผมขอลองดูนะ
ย่อได้อยู่
เนี่ยมันไม่ทำอะไรหรอก
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย
ไอหมาตัวนั้นเนี่ยแหละ อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แม่ง ไอ้เหี้ยแม่งไปแล้วไปแล้วเหี้ย โอ้ย
ไอ้พ่อ ไอ้พ่อ ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
มึงทำอะไรของมึง
ด้องไปแล้ว ด้องไปแล้ว
กรีดเลยแม่งไง
ใครจะไปคิดว่าแม่งหมา
ไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นเกมินี้แล้วอะ
โอ้ยเหี้ยด
ไม่อยากเล่นแล้ว <chuckles>
กลับยานอยู่ดีเลยนะ
กูกลับเลย
อย่าเพิ่งยอมแพ้
กูกลับเลย
ถ้าถ้ามีอาวุธก็จะสู้ได้
monster อะไร
แต่ที่กูไม่มีอาวุธกูกรีดแล้วแม่งเลย
ไม่มีไง มันไม่มีอาวุธไงตอนเนี้ย
ก็กูกรีดไงเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ยแถวฟองอะแม่งไง
มันไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะ
เออก็ถูก
หัวหน้า หนูอยากลาออกแล้วอะ หนูไม่อยากทำงานที่นี่แล้วอะ
เออขนลุกโอ้โหแม่ดูขนลุกเลยไม่ เยอะ
มือ มือกูอยู่ตรงหน้ามัน ไอ้โบ ไม่ใช่มึง มึงอะผ่านไปแล้วแต่กูอยู่ตรงหน้ามันพอดีไอ้เหี้ย
แต่ผม แต่ผม แต่ผมอยู่ใกล้มันสุดนะเอา
ก็มันตามเด็กกูไง
ไอ้เย้ โคตรน้อยเลย
ไปไปไปข้างนี้ไปข้างนี้
โอ๊ย โอเค ๆ มีประตูไหม มีประตูนะ ไม่มีประตูด้วย
โนประตูโนประตู ออกก่อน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 
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
จะไปเข้าทางหนีไฟไปเข้าทางหนีไฟ
วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ พวงมาลัยเนี่ย
ถือถือไว้เลยก็ได้ถือไว้เลยก็ได้
โอ้โหแป๊บนึง
ไม่เรา
ไอ้ตรง
วางไว้ตรงนั้นก็ได้
ตรงนี้มัน ตรงนั้นมันมืดมากแบบสแกนอะไรไม่ได้เลย
มองไม่เห็นเลย เฮ้ย
ถอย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 อะ
เฮ้ย เอาไปเก็ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาพี่แกมา เอาของเขามา เอาเขาคืนมา
ไปไหนแล้วอะ
นั่นไง
ไปแล้ว
ไปแล้ว ด้อง ด้องจ้ะ
ไปแล้ว
ด้อง
ขอไปแล้ว
เรียบร้อย คุณแม่กลับด่วนเลย
เออ กลับกลับกลับ
กลับเลยแม่กระสวกเลยคุณแม่เดินไปไหน
เดินไปไหน ทางออกอยู่ตรงนู้น
ท
ฮะ
เอา เอา เอาพวงมาลัยไปด้วย เอาพวงมาลัยไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกมึงตาย
เออ
ใช่ ตาย ตาย เขาตายแล้ว เขาตายแล้วคุณ เขาตายแล้ว
โอ้ยจะสรรหาโอ้โหขอใหญ่ดิ ไปแล้วไปอยู่แล้ว
ตอนแรกก็นึกตอนแรกก็นึกว่าแบบเป็น ไอ้หนอนเกาะหน้าที่ไหนได้เอาเสียงหักคอเลยนะนะ
เบคเคนมันหักเป็นแกลบเลย
หักแต่ครบ
มันจะตุ๊บ
อ่ะให้คุณแม่นำดีกว่ารอบนี้
ทำไมกูต้องนอนเลย
เอา อ่าผมเองผมเองผมเอง อ่าต่อไปขึ้นข้างบนต่อ ข้างบนมีทางเดียว
เอาของ เอาของ เอาของไปวางก่อนได้ไหมอะ?
เอาเอาของวางข้างนอกเอาของวางข้างนอกก่อน
อ่าคุณคุณคริสเอาของไปวางก่อน ตรงนี้ตันไม่ต้อง
ตัน
เชื่อแม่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 
อะไรอะไร
วิ่งวิ่ง
เชื่อแม่ เชื่อแม่
วิ่ง
อย่า
วิ่ง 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ไปเอ้ยก็ว่าอยู่อะไรมันอะไรขนขนวิ่งข้างกู
ดัก
ของอร่อยที่สุดก็คือ
ดักตีมอนให้เยอะ เดี๋ยวไอ้เบคเคนมันจะวิ่งมาอันนี้
เมล็ดทานตะวัน
ไม่มาไม่มาเพราะว่ามันอยู่ตรงนู้น
ไม่มาก็เฮียแล้วอยู่บนหัวกูเลย
บนหัวเขาเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ ว่าน่ะ
ออก เราออกมาวิ่ง
จริง
วิ่งอะวิ่งอะแฮมทาโร่
ดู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 มันกระดึบดูมันกระดึบ
อืม
เยอะ
ออกทางขึ้น ผ่านที่เดิม
เออ
เฮ้ย อะอะไร โดนแล้วเหรอ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น?
เออ
แม่งแม่งแกใหม่แม่งไม่ยอมให้กูอยู่ข้างบนนั้นด้วย ถ้าเมื่อก่อนกูอยู่ได้ ฝากไปเก็บพวกด้วยไหม เอาแค่พวกอย่างเดียวก็ได้อะอย่างน้อยๆ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแค่พวกแค่พวกอ่ะ ทำไมมันมันหักคอไปแล้วเหรอ
หักคอกูลง
อะไรนะ
ไม่หักคอกูลากไปแล้ว
เออถามจริง
ดูจอให้อยู่ค่ะ
ไปฉายไปไหนไปฉายร่วงข้างล่างแน่
แน่เลย
ไปฉายร่วงเลยเพราะตอนแรกก็ยิงขอบเลยแหละ แต่ออก
เชื่อไม่เสียงตามหลังมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ กลับแล้ว
เก็บไว้ในตู้
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
ไอ้ยี่
เขามอง อ่าไปแล้ว
ทำอะไรอะ
นี่คืออะไรเลเซอร์
ฮะ
ทำ ทำอะไรอะ โอ้
อ๋อเลเซอร์
อ๋อ เลเซอร์เลเซอร์ล่อแมว
ไม่อะเลเซอร์ turret
มันเอาไว้ทำอะไรเลเซอร์
มันเอาไว้ชี้เป้า
อีกชิ้นหนึ่ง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 เอาไป
หมดแล้วน้อง
เนี่ย เนี่ย จะว่าชี้ทำไมนะ
ชี้ชี้ไงชี้เป้า
ไป
ลุง
ถ้าเงินไม่พอกุญแจสามดอกนี่พร้อมขาย
หยุด
ลุง ลุงไม่ ลุงไม่ออกมารับของ
เก็บแล้ว เก็บแล้ว เขาเก็บแล้ว
ไหนเก็บใช่ไหมเออเก็บแล้ว
นี่ไง บอกแล้วเก็บแม่ ไม่เชื่อ ไม่ใช่ลูกน้อง
อะไรเหรอ
ไม่ใช่ลูกน้องไงบอกแล้วว่าเก็บ
จะปิดไฟทำไมเลย
โอ้โหยังอีก ยังอีก เออโอเค ขอบคุณค่ะสนุกมากค่ะ
สารภาพมาเมื่อกี้มึงทำอะไร
ทำอะไร
อะไร อะไร
เออปิดคลิปด้วย
ปิดคลิป ฮะ